กลุ่มพระสงฆ์ไทยใบหน้าเคร่งขรึมและสามเณรดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัวเดินอย่างระมัดระวังผ่านซากปรักหักพังของวิหารโบราณที่มืดมิดและเงียบสงัดอย่างน่าขนลุก สามเณรเดินปลีกตัวไปเข้าห้องน้ำในขณะเดินพบห้องแปลกประหลาดมีเสียงดังออกมาสามเณรน้อยจึงเปิดประตูเข้าไปดูพบว่ามีซากกระดูกมนุษย์เต็มไปหมดจึงตกใจและรีบวิ่งมาบอกพระอาจารย์ เมื่อยามราตรีมาเยือนขณะพระจำวัดนอนหลับพระธุดงค์และสามเณรได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากภายในวิหารเสียงกรีดร้องโหยหวนเสียงกระซิบแผ่วเบาและเสียงโซ่ตรวนดังลั่นพวกเขารู้สึกได้ถึงพลังงานชั่วร้ายที่แผ่ซ่านไปทั่ววิหาร มีภาพวิญญาณผีสิงปรากฏร่างเลือนลางพอได้เห็นต่อหน้าสามเณรและพระ รุ่งเช้าพระธุดงค์และสามเณรจำนวนรูปตัดสินใจเดินสำรวจวิหารพวกเขาพบห้องลับที่ซ่อนอยู่ภายในวิหารภายในห้องลับนั้นมีร่างโครงกระดูกให้เห็นเต็มทั้งห้องลับ คืนต่อมาพระธุดงค์และสามเณรรูปเริ่มทำพิธีพวกเขาสวดมนต์ภาวนาและจุดธูปเทียนเพื่อขับไล่วิญญาณร้ายแต่ฤทธิ์มนต์ดำของวิญญาณร้ายแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะต้านทานได้มันปรากฏร่างอีกครั้งมันมีรูปร่างน่ากลัวดวงตาสีแดงก่ำและกรงเล็บแหลมคมมันพุ่งเข้าโจมตีพระธุดงค์และสามเณรด้วยพระธุดงค์มีอาคมเก่งกล้าและมีเมตตาวิญญาณชั่วร้ายมันเริ่มอ่อนแรงและถอยหนีไป